ฝันเห็นขมิ้น เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับท่านจะมีความเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ท่านเป็นอยู่นะครับหรือรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ อาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านวางแผนไว้นะครับ อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยชัดเจนอะไรสำหรับท่านนะครับ ความรู้สึกสับสนหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เกิด มีแนวทางให้เราเลือกแล้วเราก็ลังเลใจว่าจะเลือก หนึ่ง สอง สาม ดีสี่ดีนะครับ ก็คงต้องเลือกสักอันแล้วก็ลงมือทำจริงๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเรามีทางเลือก แต่ว่าเราไม่ลงมือทำไม่ปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเสียหายนะครับ แล้วก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้นะครับ ขอให้ท่านคุมสติคุมอารมณ์ให้ได้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว เราเองนะครับ อาจจะเสียใจในภายหลังนะครับ ว่าเวลาเราตัดสินใจไปนะหนึ่ง สอง สาม สี่ทำไมเราไม่คิดให้รอบคอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้ระวังในเรื่องการใช้อารมณ์ให้มากนะครับ สิ่งที่ต้องทำในช่วงนี้ก็คือต้องเปิดเผยแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับ อย่าใจร้อนนะครับทำอะไรก็ให้คิดให้รอบคอบนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรนะครับบุ่มบามนะครับรีบร้อนไปนะครับ ปัญหาก็จะตามมาอีก ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้เรื่องราวต่างๆ จะมีการคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป หากมีปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วทำให้ท่านทดท้อท้อแท้สิ้นหวังนะครับ ขอให้รู้เลยว่านะครับหลังจากปัญหาเหล่านี้นะครับ คลี่คลายลงเบาบางลง ท่านจะเริ่มมีความหวังเกิดขึ้นภายในใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มยอมรับกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ดีกว่าแต่ก่อนนะครับ หากท่านนะครับสามารถปล่อยวางกับเรื่องราวแย่ๆที่ได้พบได้เจอนะครับ ก็จะช่วยให้ท่านเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไปอีกนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่นักนะครับ ทำให้ท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ยังต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ใช่จังหวะสำหรับท่านในตอนนี้ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับต้องจัดการเรื่องราวต่างๆด้วยตัวท่านเองครับรวมถึงบางครั้งก็อาจจะรู้สึกหงอยเหงานะครับไม่ค่อยมีใครเข้าใจท่านเท่าไหร่ในเรื่องการงานนะครับท่านอาจจะได้รับคำแนะนำหรือการช่วยเหลือนะครับจากคนที่มีประสบการณ์มากกว่าท่านนะครับโดยรวมแล้วนะครับก็ยัง เป็นช่วงที่ ท่านอาจจะได้รับความช่วยเหลือไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักแล้วครับ ในเรื่องของการเงินนะครับก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับเนื่องจากท่านจะมองอนาคตของตัวเองมากขึ้นนะครับทำให้มีการระวังในการใช้จ่ายเงินทองมากกว่าในอดีตนะครับในด้านความรักก็มีโอกาสพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่านะครับ ในช่วงนี้ท่านก็จะมีคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามาจีบ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับสิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ท่านคาดหวังไว้นะครับท่านอาจจะมี โอกาสนะครับที่จะผิดหวังในเรื่องบางเรื่องนะครับบางท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับจากเรื่องความเครียดนะครับในเรื่องการงานนะครับอาจจะมีความเบื่อหน่ายอยากจะเปลี่ยนงานนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่มีโอกาสในเรื่องของงานใหม่เท่าไหร่นักนะครับการเงินนะครับจะมีความกังวลนะครับเพราะว่าช่วงนี้หมุนเงินอาจจะขาดมือเงินตึงมือนะครับเรื่องความรักนะครับหากยังเป็นโสดก็อาจจะยังไม่เจอคนถูกใจเท่าไหร่นักนะครับคนมีความรักก็ระวังนะครับเรื่องความหึงหวงที่มากจนเกินไปจะทำให้นะครับโอกาสทะเลาะกันได้หรือว่ามีอารมณ์ขุ่นมัวระหว่างกันนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าช่วงนี้นะครับอาจจะไม่มีเหตุไม่มีผลใช้อารมณ์นะครับใส่กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับระวังดีๆนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหากันอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะปีนแตกได้ง่ายถ้าเป็นไปได้ก็ควรเปิดใจแล้วก็ให้อภัยคนรักเราให้มากนะครับแต่ว่าถ้าท่านมัวแต่เอาแต่จับผิดนะครับหรือว่าไม่ไว้ใจระแวงเนี่ยต้องระวังนะครับว่าความสัมพันธ์ต่างๆอาจจะแย่ลงได้ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบสอง หมายเลข สิบเจ็ด หมายเลขเก้าและหมายเลขเก้าทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขเก้าหมายเลขเก้า หมายเลขสิบสองและหมายเลขสิบเจ็ด